เมื่อไม่นานที่ผ่านมานี้ ในช่วงเวลาที่ผมกำลังพิมพ์ข้อความนี้อยู่ ก็เมื่อราว สามถึงสี่ วันที่แล้วครับ Doom The Dark Age ก็ได้ปล่อยออกมาให้เราเล่นกันแล้ว ซึ่งมันเปิดประสบการณ์ผมมาก เนื่องจากผมไม่เคยเล่น เอฟ พี เอส แนวนี้เลย คือไอเกมยิงมุมมองบุคคลที่หนึ่งธรรมดาเนี่ยผมเคยเล่น แต่กับ Doom ที่มันมีความเร็วความไวด้วยแล้ว ผมไม่เคยเล่นเลยครับ พยายามแล้วแต่ก็เล่นไม่ได้ ตอนเด็กก็กลัวเกิน โตมาก็เป็น motion sickness แค่เห็นในวิดีโออย่างเดียวก็มึนมากแล้ว โดยเฉพาะช่วง Eternal เนี่ยที่มันโอ้โห dash ไป dash มา ไม่ไหวจริงๆครับ แต่กับภาค Dark Age นี้ ทั้งจากบทสัมภาษณ์นะครับ และภาพจากตัวอย่างที่มันบอกว่าเกม มันจะลด speed ลง มันก็ทำให้ผมแน่ใจครับว่าตัวเองจะเล่นได้ และในเมื่อมี Game Pass อยู่แล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรที่ผมจะลองดู นำไปสู่ตอนที่ผมบอกไปตอนแรกครับ เกมนี้มันเปิดประสบการณ์ผมมาก และในวันนี้ผมจะพามาดูเรื่องราวของมันกัน ทั้งเนื้อเรื่องรวมถึงไทม์ไลน์ด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ เพราะงั้นคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของ Doom The Dark Age แบบหมดเปลือก ในคลิปของ Doom คลิปที่แล้วเราได้ทำการวางไทม์ไลน์ของ Doom แต่ละภาคเอาไว้ครับ ตั้งแต่อดีตในตอนที่มันเป็นไตรภาคยุคพระเจ้าเหา ผมเรียกมันว่า Doom ภาคคลาสสิกแล้วกันครับ แล้วก็ตอนที่มันถูก reboot ทว่าในคลิปนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้เรียงไทม์ไลน์แบบจริงๆสักเท่าไหร่ แต่มันออกแนวเรียงตามเหตุการณ์มากกว่า ให้รู้ว่าเหตุการณ์ไหนมันมาก่อนมาหลัง บางเหตุการณ์อยู่ในเกมใหม่ มันเลยอาจจะทำให้หลายคนไม่เข้าใจสักเท่าไหร่ เลยอยากมาขอทวนกันอีกรอบ หลักๆครับเรื่องราวของ Doom มันเริ่มใน Doom ภาคคลาสสิก หนึ่ง สอง และ หกสิบสี่ ที่ตัวเขาถูกส่งมายังโฟบอส และพบว่าที่นั่นมันได้มีประตูมิติเชื่อมกับนรกอยู่ ไอ้คำว่านรกตรงนี้ มันค่อนข้างไม่ได้ไปทางศาสนานะครับ แต่เป็นอีกมิติหนึ่งอีกโลกหนึ่งไปเลย ซึ่งหลังจากที่ตัวดูมกายมาตกอยู่ในดงปีศาจนั้น ตัวเขาก็สู้หาทางกลับโลก จนลามไปหยุดยั้งแผนการของปีศาจ ทว่ามันก็สายไปแล้วครับ ในตอนที่ดูมกายกลับมาถึงโลก โลกในตอนนั้นมันถูกปีศาจรุกรานไปแล้ว ครอบครัวของเขาเป็นหนึ่งในเหยื่อของมัน ด้วยเหตุนั้นมันเลยทำให้ตัวดูมกายแค้นพวกปีศาจมากๆ ตั้งหน้าตั้งตาออกล่าปีศาจครับ ตามข้ามมิติไปถึงนรก กวาดล้างพวกมันอยู่ในนั้นเป็นปีๆ มันมีประโยคนึง บอกว่าเกม Doom เนี่ยมันเป็นเกม Survival Horror ที่เราเล่นเป็น Horror ส่วนปีศาจต้องหาทางเอาตัวรอดจากเรา ประโยคนี้ประโยคเดียว น่าจะทำให้เราพอ get แล้วว่าปีศาจเห็นดูมกลายเป็นปัญหามากแค่ไหนครับ สู้ก็ไม่ได้ ทำยังไงก็ไม่ตายสักที พวกมันเลยล่อให้เขาไปต่างมิติต่างจักรวาลแทน เป็นตอนที่ตัวดูมกายถูก teleport มายังดาวอาร์เจนเดนัว ตรงนี้มีหลายทฤษฎีนะครับ บ้างบอกว่ามันเป็นความบังเอิญที่ตัวดูมกายเขาเผลอไปเข้าประตูมิติเอง นึกว่าประตูมิติอันนั้นมันจะพาไปนรกชั้นที่ลึกกว่านี้ แต่บ้างก็บอกว่ามันเป็นแผนการของปีศาจเลย ซึ่งในช่วงเวลาที่ตัวดูมกายมาถึงอาร์เจนเดนัว มันก็เป็นช่วงที่ความทรงจำของเขาหายไปครับ มาโผล่อีกทีใน Doom สองพันสิบหก เลย ที่ตัว Doom Guy ถูกซามูเอลเฮเดนปลุกขึ้นมาจากโลงศพ ทำให้เราไม่ทราบว่าตัว Doom Guy เขามาลงเอยอยู่ในโลงศพนี้ได้ยังไง ซึ่งไอช่วงเวลาที่หายไปนั้น มันก็คือตัว setting ของ The Dark Age นั่นเองครับ Time skip มาไม่รู้แหละว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ที่แน่ๆหลังจากนี้คือตัว Doom Guy ถูกปลุกขึ้นมาครับ และก็เผชิญหน้ากับพวกปีศาจที่กำลังรุกรานดาวอังคารอยู่ณขณะนั้น พร้อมความช่วยเหลือของซามูเอลเฮเดนและ เอ ไอ เวกาตัว Doom เขาได้ออกล่าต้นตอเหมือนเดิมครับ ตามไปนรกและจัดการให้สิ้นซากทว่าหลังจากจบเรื่องตัว Doom ก็โดนซามูเอลทรยศส่งเขาไปนอกอวกาศดำเนินต่อมาในภาค Eternal ภาคนี้ตัว Doom Slayer เนี่ยไม่รู้ไปทำอีท่าไหนครับ เขาไปเจอยานอวกาศเข้า เป็นป้อมปราการเลย เรียกว่า Fortress of Doom มาเลยทำให้ตัว Doom Guy เขาสามารถกลับมาโลกได้สำเร็จ และเข้าช่วยเหลือมนุษย์ได้อีกครั้งทว่ามันก็ยังไม่ใช่จุดจบครับ ใน ดี แอล ซี เป็น Expansion Ancient God ตัว Doom Guy เขาได้เข้ามาพัวพันกับศึกนรกแตกอีกครั้งหนึ่ง และทราบว่าการที่จะสามารถยับยั้งพวกปีศาจให้สิ้นซากได้ คือการจัดการกับต้นตอของปีศาจทั้งหมดเลย เป็นเทพเจ้าชื่อดาวอสครับ และหลังจากที่ Doom Guy ซัดเทพได้สำเร็จ ตัว Doom Guy ก็โดนผนึกในโลงศพอีกครั้งหนึ่ง พอได้ยินได้เห็นตอนจบอย่างนั้นแล้ว เกมเมอร์หลายคนก็คิดว่านี่มันอาจจะเป็นตอนจบของ Doom ครับ ในที่สุด Doom Slayer ก็ได้พักสักทีจากศึกอันยาวนาน เปิดโอกาสให้ทาง id Software ไปทำอย่างอื่นบ้าง ไป Wolfenstein ไหม หรืออาจจะรีเมค Quake ไม่ก็ทำ title ทำ ไอ พี ใหม่ไปเลย แต่เหมือนว่าทางฝั่งผู้พัฒนาเขาจะไม่คิดแบบนั้นครับ อย่างที่ว่าในยุคนี้เกมไม่ใช่ทุนมันใช้เวลามหาศาลมากๆ เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยง เพราะงั้นมันก็ไม่แปลกครับที่ทางผู้พัฒนาและคนให้ทุน อยากได้อะไรที่มันการันตีหน่อย ซึ่งการทำ title ใหม่นี่เสี่ยงสุดเลย ปัจจุบันนี้หลายทีมไม่ทำกันแล้ว แต่จะหยิบพวก ไอ พี เก่ามารีเมค reboot แทน ทว่าไอการรีเมค reboot มันก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ไม่เหมาะกับ id Software ครับ คือสาเหตุที่ไม่เหมาะกับ id Software เนี่ย เนื่องจากอย่าง Quake ตัวมันเป็นเกม เอฟ พี เอส ที่คลาสสิกมากครับ ฉากหน้าเนี่ยเหมาะกับการรีเมคสุดๆ ทว่าไอความนิยมของ Quake นั้น มันก็ไม่ได้มาจากการที่มันเป็นเกม Single Player ครับ แต่มันดังในกลุ่มผู้เล่นหลายคนมากกว่า เรียกว่า Quake มันเฉพาะกลุ่มยิ่งกว่า Doom ซะอีก ซึ่งมันโชคดีสำหรับ id Software ที่ในด้านเนื้อเรื่อง พวกเขาเขียนไว้แบบมีช่องโหว่ เปิดโอกาสให้ทางทีมพัฒนา สามารถเข้าไปเติมช่องว่างทีหลังได้ สำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจของ Doom Slayer ซึ่งหนึ่งในไอเดียที่ทางนั้นคิดไว้ มันคือเรื่องราวการพบกันของ Doom Slayer และเหล่าอัศวิน Knight Sentinel ครับ บนดาวเอเจนต์เดนัว ที่พวกเขาบอกว่ามันจะมี setting ที่แฟนตาซียิ่งกว่าเดิม และมันก็ไม่นานเลยครับ ไอเดียดังกล่าว มันได้ถูกต่อยอดทันที อย่างไรก็ตามในตอนแรก พวกเขาก็ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ใน QuakeCon ปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนจะบอกแค่ว่ามีโปรเจกต์ใหม่อยู่ แต่ยังไม่บอกว่าเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไร จนกระทั่งในช่วงปลายปี สองพัน ยี่สิบสาม ที่มันมีข้อมูลหลุดออกมา เป็นแผนพัฒนาเกมต่างๆของ Bethesda ที่หนึ่งในนั้นคือ Doom ใช้ชื่อภาคว่า Doom Year Zero ก่อนที่ในกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ จะมีการยืนยันใช้ชื่อ Doom The Dark Age อย่างเป็นทางการ แถมข้อมูลในนั้นยังบอกด้วยว่า ตัวภาคใหม่นี้จะมี ดี แอล ซี ส่วนเสริมด้วย ทำให้คาดเดาได้ว่า มหากาพย์ของ Doom Slayer จะไม่จบลงที่ Dark Age อย่างแน่นอน หนึ่งในสิ่งสำคัญที่ถูกปรับเปลี่ยนไป มันคือความเร็วของตัวเกมครับ ภายใน The Dark Age เนี่ย มันจะมีความช้าเป็น slow pace กว่าเกมก่อนหน้ามากๆ อย่างใน Doom ปี สองพันสิบหก และ Doom Eternal ทั้งสองถือได้ว่ามันเป็นเกมที่มี gameplay ว่องไวมากๆครับ มีการกระโดด dash ไป dash มา มี grappling hook สำหรับใช้ในการเคลื่อนที่ เป็น platformer ไปเลย ที่เมื่อเราเอาองค์ประกอบนี้ไปผสานรวมเข้ากับ combat ที่พวกศัตรูมันจะกรูกันเข้ามาจากทั่วทุกทิศทาง ทำให้ผู้เล่นต้องใช้การเคลื่อนที่ดังกล่าวให้เป็นประโยชน์ ทั้งรุกและรับ มาเลยทำให้นิยามง่ายๆในสองภาคนั้น มันคือคุณต้องเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาครับ ถ้ายืนเฉยๆมันจะเป็นเป้านิ่ง ถ้าขาตายก็ตายไปตามนั้น ซึ่งด้วยเหตุนี้ครับ การที่เกมมันเร็วขนาดนั้น มันเลยทำให้ผู้เล่นแบบผมเนี่ยเข้าไม่ถึง ขณะเดียวกันภายใน Dark Age ทาง id Software ทำ combat ออกมาให้ช้ากว่าค่อนข้างมากครับ ทำให้ตัว Doom Slayer มันมีความติดดินมากกว่า ซึ่งน่าทึ่งมาก ที่พอเปลี่ยน pace ของตัวเกม ตัว combat มันก็ให้อารมณ์ที่ต่างกัน มีความหนักแน่นมากยิ่งขึ้น สะใจมากขึ้น นอกจากนี้ตัวเกมมันก็ได้นำองค์ประกอบเรื่อง mechanic มาปรับใช้ด้วยนะครับ ที่ใน Eternal เนี่ยมันมี Grappling Hook ใช่ไหมครับ มี Doom Blade เป็นเหมือนกับกิมมิคประจำภาค ใน Dark Age ก็มีเหมือนกัน เป็นโล่ ที่เราสามารถใช้มันบล็อก parry หรือชาร์จพุ่งชนใส่ศัตรูได้ และมันก็จะมีให้อัปเกรดตลอดทั้งเกม แต่ทางนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าภาค Eternal เป็นไหม แต่ใน Dark Age เนี่ยเหมือนผู้พัฒนาเขาจะเน้นโล่มากเป็นพิเศษ จนมากเกินไปหน่อย ทำให้โล่มันเป็นทุกอย่างของเกมนี้ครับ คุณต้องใช้มันตลอดเวลา ซึ่งมันอาจทำให้แฟนเดียนตายหลายคนไม่พอใจ แต่ส่วนตัวผมชอบมันมากๆ และนอกจากนี้ครับ มันก็ยังมีปืนใหม่อีกมากมายด้วย ที่ทั้งหมดออกแบบมาให้มันมีความเข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้น มี บี เอฟ จี ด้วย แถมในภาคนี้ทางผู้พัฒนาเอง เขาพยายามโฟกัสไปกับการเล่าเรื่องมากๆครับ เพิ่ม cutscene เพิ่มภารกิจ ที่จากเดิมเนี่ยใน Eternal มันมี สิบสาม ภารกิจ แต่ Dark Age ก็เพิ่มเข้ามา เก้า ครับ เป็น ยี่สิบสอง ภารกิจ ทำให้เวลาโดยเฉลี่ยในการเคลียร์ Doom มันเพิ่มมากขึ้น ส่วนเรื่องภาพด้วยขุมพลังของ id Tech รุ่น แปด มันก็ทำให้ภาพของ Doom Dark Age มีความสวยงามมากๆครับ อย่างที่บอกผมไม่เคยเล่นภาคก่อน เลยอาจบอกไม่ได้ว่ามันสวยกว่าไหม แต่ที่ผมบอกได้จากการเล่นในครั้งนี้ คือภาพ Doom Dark Age มันสวยตาแตกมาก ยิ่งผสานเข้ากับขุมพลังของ ดี แอล เอส เอส โฟร์ ภายใน RTX Series ห้าสิบ มันก็ยิ่งทำให้ประสบการณ์การเล่น Doom Dark Age มันดียิ่งขึ้นไปอีกครับ อย่างที่ทราบกัน ตัว Series RTX มันโดดเด่นในเรื่อง Ray Tracing ที่ช่วยยกระดับคุณภาพกราฟิกของตัวเกมด้วยแสงเงาที่มันสมจริง แต่จริงๆ มันไม่ใช่แค่นั้น การ์ดจอ Series ห้าสิบ มันมาพร้อมกับ DLSS4 ที่จะช่วยยกระดับการเล่นของคุณด้วยพลังของ เอ ไอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟีเจอร์ Multi Frame Gen ครับที่ช่วยเพิ่มเฟรมทำให้การเล่นของคุณมันลื่นไหลยิ่งกว่าเดิม ไม่ต้องห่วงเลยว่าเปิด Ray Tracing แล้วจะกระตุก นอกจากนี้มันก็ยังมีตัวช่วยอื่นอีกมากมายนะครับ อย่าง NVIDIA Reflex หรือตัวช่วยเรื่องภาพอย่าง Ray Reconstruction ที่จะไปสร้างพิกเซลในจุดที่ Ray Tracing มันเข้มข้น หรือไม่ก็ Super Resolution ครับที่จะไปเพิ่มความละเอียดภาพ ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยขุมพลังของ เอ ไอ ในระบบ Cloud บน Super Computer ของ NVIDIA ครับ ใครที่กำลังคิดว่าจะอัปเกรด พี ซี ของตนเอง RTX Series ห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลยครับ อัพทั้งทีเราก็ไปกันให้สุดไปเลย รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ในลิงก์ด้านล่าง description นะครับ อย่างที่บอกไป setting ของ The Dark Age นั้นมันก่อนภาค สองพันสิบหก และ Eternal มันเลยแสดงว่าเหตุการณ์ในภาคนี้มันเกิดก่อนที่พวกปีศาจจะเริ่มลุกลานดาวอังคารและโลกครับ ใน The Dark Age มันเป็นช่วงที่ Night Sentinel และ Maker อยู่ในสงครามกับพวกปีศาจ เป็นสงครามที่เรียกกันว่า The Unholy Crusade ตอนนั้นสงครามเป็นไปอย่างดุเดือดครับ พวกปีศาจมุ่งเป้าไปที่การแย่งชิงสิ่งที่เรียกว่าดวงใจแห่งอาเจนต์ทว่าพวกมันก็ฝ่า barrier เข้าไปไม่ได้ครับ แต่ว่าโชคร้าย พวกมันเลยควบคุมจิตใจของคนอื่นให้เปิดประตูมิติให้แทน โดยประตูมิติที่อันตรายที่สุดในตอนนี้ มันอยู่ในหมู่บ้านคาลิม ทาง Night Sentinel นำโดยผู้บัญชาการทีรา เธอจึงต้องการกำลังเสริมจาก Maker ครับ ในทางกลับกัน แม้พวกปีศาจจะแลดูได้เปรียบอยู่มากๆนะครับในสงครามนี้ แต่เหมือนว่าทางนั้นเองก็เข้าใจดีที่มันเป็นแบบนั้น มันเพราะกำลังเสริมของพวก Sentinel ยังไม่มาถึง และมันก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ Doom Slayer นั่นเอง ซึ่งจากจุดนี้มันเลยทำให้เราทราบว่าในช่วงเวลานั้น Doom Slayer เป็นที่หวาดกลัวในบรรดาเหล่าปีศาจมานานมากแล้ว อย่างไรก็ตามครับในตอนแรก พวก Maker ก็ปฏิเสธ เชื่อว่ายานของพวกตนเองต้องถูกป้องกันเอาไว้ แต่ก็ถูกทีร่าเล่น mind game ใส่ จนต้องยอมปล่อย Slayer ลงสู่สมรภูมิ จุดสังเกต บริเวณหน้าอกของตัว Doom Guy เนี่ย มันมีอุปกรณ์อะไรบางอย่างอยู่ครับ สิ่งนั้นมันถูกเรียกว่า Tether เป็นอุปกรณ์ที่พวก Maker ใช้สำหรับควบคุมจิตใจของ Doom Guy ให้ทำตามคำสั่ง โดยเมื่อ Doom Guy เข้าสนามรบมา ด้วยพลังของเขาครับ มันก็สามารถเปลี่ยนกระแสการรบได้อย่างหน้ามือเป็นหลังมือ ทางฝั่งปีศาจนำโดยเจ้าชายแอสตรักมันทราบว่าการต่อสู้กับ Slayer โดยตรง มันไม่ใช่ความคิดที่ดี พวกเขาจึงจำเป็นจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์จากโฟกัสไปที่การโจมตี ไม่ต่อสู้กับ Doom Slayer โดยตรง แต่จะหาทางจัดการพวก Sentinel แทน ประโยคที่แอสตรักพูดเป็นอีกหนึ่งข้อยืนยันครับว่าณช่วงเวลานั้น ปีศาจและนรกต่างหวาดกลัว Doom Slayer มากๆ และยังบอกด้วยนะครับว่าตัวหัวใจแห่งอาเจนต์เนี่ยมันจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้พวกมันสามารถปราบ Doom Slayer และพวก Night Sentinel ลงได้ เป้าหมายต่อไปของพวกปีศาจมันคือการทำลายขุมพลังของแบเรียครับ เมเกอร์ตัวหนึ่งเปรียบให้ฟังว่าที่พวกมนุษย์กำลังเผชิญอยู่มันเป็นเสมือนกับรอยรั่วเล็กๆบนเขื่อนแต่ถ้าปีศาจสามารถทำลายขุมพลังได้ทุกอย่างก็จบ ด้วยเหตุนั้นเมเกอร์จึงต้องส่งดูมกายไปสมทบอีกรอบหนึ่งแต่ที่มันน่าสนใจคือหลังจากที่ตัวดูมกายลงสมรภูมิที่หมู่บ้านคาลิมไปจิตใจของเขามันก็เริ่มต่อต้านเครื่อง Tether มากขึ้นส่งผลให้พวกเมเกอร์ต้องใช้พลังงานมหาศาลเพื่อที่จะยับยั้งการต่อต้านนั้นโดยในภารกิจสองนี้มันเป็นครั้งแรกครับที่เราได้อัปเกรดตัวโล่ให้เป็นโล่เลื่อยที่พอปาไปแล้วมันจะติดกับตัวปีศาจเลยและสามารถทำ Glory Kill ได้ในคราวนี้การบุกของฝั่งปีศาจมันค่อนข้างรุนแรงครับพวกมันส่งปีศาจยักษ์ไททันออกมาหลายตัวทำให้ดูมกายต้องขับหุ่นแอตแลนเพื่อต่อสู้และด้วยความช่วยเหลือจากดูมกายมันก็ทำให้ทางฝั่งเซนติเนลสามารถป้องกันพลังงานไว้ได้สำเร็จซึ่งในตอนท้ายของภารกิจที่สองนี้มันก็ได้เปิดเผยครับคนที่ทรยศเซนติเนลปล่อยให้พวกปีศาจเข้ามาคือดีแอกลอริกหนึ่งในสมาชิกของภาคีดีแอก เขาได้ทรยศเนื่องจากแอสแตรก มันได้ทรมานวิญญาณของลูกสาวเขาครับทำให้ตัวลอริกต้องจำใจบอกที่ตั้งของดวงใจอาเจนให้กับมัน โดยณตอนนี้ดวงใจของอาเจนมันตั้งอยู่ภายในส่วนลึกของนครศักดิ์สิทธิ์อาราธัมครับตัวมันเป็นเสมือนกับวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งลักษณะเหมือนกับสร้อยคอที่เชื่อกันว่าด้านในมันมีวิญญาณของเจตพูตตัวสุดท้ายถูกผนึกไว้อยู่เป็นต้นกำเนิดของขุมพลังโดยเมื่อพวกปีศาจทราบถึงที่ตั้งของสร้อยคอมันก็ได้บุกไปที่อาราธัมแบบเต็มกำลังครับเอายานขนาดใหญ่ชื่อ Hell Carrier บุกฝ่าเข้าไปถึงสี่ลำเป็นสิ่งที่ตัวดูมกายต้องหาทางไปทำลายทั้งหมดการเดินทางไปมาระหว่างยานสี่ลำนี้รวมถึงทุกพื้นที่ในอาราธัมมันจะทำโดยการขี่มังกรไปนะครับและเมื่อดูมกายสามารถจัดการกับยานทุกลำได้แล้วตอนแรกครับตัวเขาก็จะมุ่งหน้าไปหาตัววัตถุโบราณนั่นเลยแต่ก็ถูกแม่มดวิชคู่มั่นของแอสแตรกขวางเอาไว้และใช้ทหารปีศาจมากมายนับไม่ถ้วนมาถ่วงเวลาดูมกายไว้ด้านนอกทว่าแทนที่แอสแตรกจะได้ดวงใจมาอยู่ในกำมือเขาดันโดนราชาโนวิกขวางไว้ครับชิงตัวดวงใจไปซะก่อนและระเบิดมหานครทิ้งตัวผู้บัญชาการทีราเชื่อว่าถ้าสร้อยคอมันสำคัญมากขนาดนั้นทำไมพวกเขาไม่ให้ดูมกายช่วยปกป้องมันล่ะทว่าราชาโนวิกก็ไม่เชื่อใจพวกเมเกอร์ครับรวมถึงตัวดูมกายด้วยเนื่องจากเขาเป็นคนนอก สถานการณ์ของเซนติเนลในตอนนี้มันไม่ดีเอามากๆเลยครับการที่พวกเขาสามารถแย่งชิงดวงใจไปได้ มันก็ทำให้ทางฝั่งปีศาจทุ่มสุดกำลังฝั่งเมเกอร์เชื่อว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้มันจะทำให้เซนติเนลจบสิ้นแน่และพวกเขาควรส่งดูมกายไปช่วยทว่าผู้นำทางฝั่งเมเกอร์ก็ไม่ยอมครับเชื่อว่าถ้าทำแบบนั้นฝั่งตนเองจะไม่ปลอดภัยใดๆก็ตามเหมือนพวกเมเกอร์จะไม่สามารถตัดสินใจได้ต่อไปแล้วเนื่องจากเมื่อดูมกายเขาสู้กับปีศาจไปเรื่อยๆในที่สุดครับเขาก็สามารถหลุดจากการควบคุมของเทเทอร์มาได้ ซึ่งในกรณีนี้ตามจริงมันจะมีมาตรการกำจัดดูมกายอยู่ครับทว่าทางผู้นำของฝ่ายเมเกอร์ก็ไม่อยากจะทำแบบนั้น เชื่อว่าตราบใดที่มันมีเครื่อง tether ติดอยู่ พวกนั้นก็ยังสามารถใช้ประโยชน์จากดูมกายได้ พวกเมเกอร์เลยส่งดูมกายมายังสมรภูมิรบครับ แลกกับให้ทางเซติเนลส่งกำลังไปป้องกันพวกตนเอง ภายในภารกิจนั้นหลักๆมันจะเกี่ยวกับทางฝั่งเซติเนล พวกเขาจำเป็นจะต้องอพยพครับ และการมาของดูมกายมันก็ช่วยได้เป็นอย่างดี ที่เมื่อเขาลงมาสนามรบ มันก็ทำให้กองกำลังปีศาจถูกตรึงไว้อยู่หน้าประตู ปล่อยให้เซนติเนลส่วนมากสามารถอพยพออกไปได้ จนถึงตาของราชาโนวิกครับ ทว่าก่อนที่ตัวราชาจะอพยพไป ตัวเขาก็ถูกแอสแรกโจมตี และแย่งสร้อยคอไป อย่างไรก็ตามมันก็ยังใช้ไม่ได้ครับ แอสแรกจึงได้พยายามเค้นถามราชาโนวิก เพราะว่าก่อนที่มันจะได้มีการลงไม้ลงมือทำอะไร ดูมกายก็โผล่มาซะก่อน ตรงนี้ลองสังเกตนะครับ จากท่าทางและสีหน้าของแอสแรกมันบอกเลยว่าตัวมันกลัวดูมกาย คือตัวแอสแรกมันเป็นถึงขนาดเจ้าชายนะครับ แต่พอเห็นดูมกายเท่านั้นแหละ หน้าซีดยิ่งกว่าเดิม อย่างไรก็ตามครับ ก่อนที่ตัวดูมกายเขาจะได้จัดการกับแอสแรกเขาก็โดนนางแม่มด คู่หมั้นของเขาโจมตีซะก่อน และหนีไปพร้อมกับสร้อยคอได้ แต่ก็ยังดีที่สามารถช่วยราชาโนวิกไว้ได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม โดยเมื่อทางฝั่งของปีศาจเห็นว่า พวกมันไม่สามารถใช้สร้อยคอได้ ตัวแอสแรกจึงได้ไปให้ข้อเสนอกับพวกเมเกอร์ครับ ให้ทางฝั่งนั้นมาร่วมมือกับตนเอง และถ้าดูจากท่าทางของผู้นำฝ่ายเมเกอร์ มันก็เหมือนว่าข้อเสนอนั้นจะได้ผล สาเหตุที่ตัวแอสแรกใช้สร้อยคอไม่ได้ ก็เป็นเพราะมันไม่สมบูรณ์ครับ ตัวสร้อยคอยังขาดแหล่งพลังงานอยู่ ทางเซติเนลไม่ทราบว่ามันอยู่ไหน แต่ที่แน่ๆคือถ้าพวกปีศาจได้ไป ชิบหายกันหมด ผู้บัญชาการทีร่า เธอเลยอยากให้ดูมกายมาช่วย ข้อมูลสำคัญตรงนี้ คือตัวดูมกาย เขาพยายามเอา tether ออกครับ แต่ทีร่าก็บอกว่ามันไม่ได้ผลหรอก แต่ตัว tether นั้นมันยังผูกติดกับระเบิดอยู่ด้วย ถ้าเอาออกก็บึ้ม เป้าหมายของพวกเซติเนล มันไม่ใช่การให้ดูมกายช่วยค้นหาขุมพลังของสร้อยคอครับ แต่มันเป็นการบุกเข้าไปยังปราสาทของแอสแรกในนรกเลยทว่าก่อนจะทำแบบนั้นได้ ทีร่าเสนอให้ดูมกาย เอาโล่ของตนเองมาเสริมพลังซะก่อนครับ ทำให้ทั้งคู่ต้องเดินทางมายัง Ancestral Forge ที่นั่นทีร่า เธอได้ประกอบพิธีกรรมโบราณ เติมพลังโล่ของดูมกาย ด้วยพลังงานจากเหล่าเจตภูต เมื่อตัวเมเกอร์ที่ทรยศเห็นเช่นนั้น มันจึงได้ส่งภาพพิธีกรรมดังกล่าวไปให้แอสแรกครับ ทำให้ทางฝั่งปีศาจทราบว่าขุมพลังของตัวสร้อยคอ แท้จริงแล้วก็คือตัวทีร่าเองนั่นแหละ ตัวสาเหตุที่ว่าทำไมเซติเนลถึงไม่ให้ทีร่าจัดการกับพวกปีศาจ มันก็เพราะว่าทางฝั่งเซติเนลเอง ไม่ทราบถึงเรื่องนั้นเช่นกัน หลังจากที่ตัวดูมกายได้รับการเสริมพลังแล้ว เขาก็มุ่งหน้าไปยังนรกทันทีครับ หวังจัดการกับแอสแตรกทว่าเมื่อไปถึงป้อมปราการ ตัวดูมกายก็ไม่พบร่องรอยของแอสแตรกที่นั่นเลย สาเหตุที่มันเป็นแบบนั้น เพราะแอสแตรกได้ใช้ข้อมูลที่ได้มา บุกอาร์เจนเดนัวเพื่อจับตัวทีร่า และเมื่อทางฝั่งนั้นทราบแล้วว่าขุมพลังอยู่ไหน พวกมันก็ดำเนินแผนการ phase ถัดไปทันทีครับ เป็นการเริ่มพิธีกรรม ใช้พลังของตัวดวงใจแห่งอาเจนต์ อย่างไรก็ตาม ตรงนี้มันก็มีข้อมูลที่น่าสนใจอีก ตัวแม่มดบอกว่าพิธีกรรมนั้นจะต้องจัดขึ้นในโลกของเธอ ทำให้เราทราบว่าทางเทคนิคแล้ว แม่มดไม่ใช่ปีศาจครับ แต่สาเหตุที่ทำให้เธอต้องร่วมมือกับแอสแรกมันเป็นเพราะว่าเธอได้ทำข้อตกลง ให้แอสแรกปลดปล่อยเทพเจ้าของโลกเธอ พวกปีศาจพวกมันได้ลักพาตัวทีรากับคลีตเมเกอร์ไอเมเกอร์ที่ทรยศนะครับ โดยการเรียกหนวดต่างมิติออกมาครับ แล้วก็ดึงหอคอยที่สองคนนั้นอยู่ไปเลย ซึ่งตามปกติแล้ว พวกเซนติเนลไม่สามารถไปช่วยเหลือได้ ราชาโนวิกเลยให้ดูมกายไปปลดปล่อยเทพบรรพกาลตนหนึ่งที่ถูกขังอยู่ เพราะเชื่อว่ามันจะพาเขาไปที่นั่นได้ โดยปัจจุบันเทพบรรพกาลตนนั้นมันหลับอยู่ภายในเมืองโบราณใต้น้ำครับ ในตอนที่บุกมาที่นี่มันจะเป็นช่วงที่ดูมกายได้ บี เอฟ จี ด้วยนะครับ แต่ในภาคนี้มันจะเป็น บี เอฟ ซี แทน Ballistic Force Crossbow แต่ก็ยังทรงพลังเหมือนเดิม ตูมเดียวหายทั้งจอ โดยเมื่อตัวดูมกายสามารถปลดผนึกทั้งหมดได้สำเร็จ เทพบรรพกาลก็ตื่นขึ้นครับ และอย่างที่เห็นมันคือคาทูลู ในเกมนี้เรียกว่า โอ วัน นะครับ ซึ่งมันน่าสงสัยมาก ถ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นเทพของแม่มด แล้วมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง และพวกมันทั้งเทพบรรพกาลกับแม่มดทั้งคู่มาจากไหน ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติม Codex ใน Doom มันบอกกับเราว่าตัวเทพบรรพกาลและแม่มด พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตจากมิติที่ถูกเรียกว่า Cosmic Realm มันเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างลักษณะเหมือนกับแท่งหินขนาดใหญ่ มีรูปทรงเลขาคณิตที่เป็นไปไม่ได้ และมีท้องฟ้าเรืองแสงสีที่ไม่อาจเข้าใจได้ และเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่ยากจะเข้าใจเช่นเดียวกัน พูดง่ายๆ มันคือมิติ Lovecraftian นั่นเองครับ แต่ว่าทำไมมิติ Lovecraft Cosmic Horror ถึงได้ไปร่วมมือกับนรกล่ะ คำตอบนั้น มันก็คือเพื่อปลดปล่อยเทพเจ้าของมันจากการจองจำ นำเรามาสู่อีกคำถามหนึ่ง แล้วเทพของพวกมันโดนจองจำได้ยังไง น่าเสียดาย ตรงนี้ไม่มีบอกไว้ครับ ในตอนที่ดูมกายมาถึงที่ Cosmic Realm แห่งนี้ เขาได้พบทีร่ากำลังถูกดูดพลังงานอยู่ครับ เขาเลยพยายามช่วยเธอ แต่พลังของเธอมันก็รุนแรงมากเกินไป แอสแรกบอกว่าที่แห่งนี้เดิมทีมันเป็นบ้านเกิดของพวกเจตภูต มันเลยทำให้พลังของเธอยิ่งรุนแรงมากขึ้นไปอีก ก่อนที่ตัวมันจะดึงวิญญาณของเจตภูตตัวสุดท้ายนั้นออกมาจากทีร่า ได้รับพลังของดวงใจไป และให้เทพบรรพกาสามตนคุมขัง Doom Slayer เอาไว้ คือตัวแอสแรกเนี่ยเขารู้ว่ามันฆ่าดูมกายไม่ได้นะครับ เพราะยังไงเดี๋ยวก็กลับมาอยู่ดี มันเลยเลือกจองจำเขาแทน เมื่อดูมกายเห็นเช่นนั้น เขาเลยใช้เครื่อง tether บนอกครับ ทำให้เกิดการระเบิด สังหารเทพบรรพกาลทั้งสามตนไปพร้อมกับตนเอง ทำให้ตัวเขามาโผล่ในนรก ส่งวิญญาณของดูมกายมายังนรก ก่อนจะทำการบุกป่าฝ่าดงปีศาจกลับไปโลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง ขณะเดียวกันครับทางเซนติเนล เมื่อเห็นว่าแอสแรกได้รับพลังของดวงใจไปแล้ว พวกเขานำโดยวาเลนก็รีบทำพิธีชุบชีวิตดูมกายขึ้นมาครับทำให้เขากลับมาโลกมนุษย์ได้สำเร็จ ไม่รอช้า ดูมกายเดินหน้าล้างแค้นเมเกอร์ที่ทรยศทันทีทำให้ตัวเขาทราบว่าถ้าหากเราสามารถสังหารทีราได้ มันก็จะทำให้ขุมพลังของแอสแรกหายไปด้วย อย่างไรก็ตามดูมกายก็ไม่เอาวิธีนั้นครับ เขาจะจัดการแอสแรกด้วยตนเอง อย่างไรก็ตาม ก่อนที่ตัวดูมกายจะสามารถไปถึงตัวเจ้าชายปีศาจได้ เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับกองทัพปีศาจเสียก่อน เพื่อรับมือกับกองพยุหะปีศาจนั้น ราชาโนวิกที่เห็นว่าหุ่นแอตแลนของตัวดูมกายยังซ่อมไม่เสร็จ เขาเลยมอบหุ่นของตนเองให้ครับ และปล่อยให้ดูมกายรุดหน้าฝ่าวงล้อมเข้าไปแอสแรกที่เห็นเช่นนั้น มันจึงได้เรียกเทพบรรพกาลออกมาครับ แต่ก็แน่นอนไม่ครามือดูมกาย เขาสามารถจัดการมันได้ก่อนจะเข้าสู้กับแอสแรก ทว่าแม้ตัวดูมกายจะเก่งกาจมากขนาดไหน แต่แอสแรกที่มีพลังของดวงใจแห่งอาเจนอยู่ มันก็ทรงพลังมากเกินไปอยู่ดีครับ ดูมกายเสียเปรียบอยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งแอสแรกสังหารมังกรสัตว์เลี้ยงของดูมกายไป และอย่างที่ทราบ หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ดูมกายแค้นปีศาจมากขนาดนี้ ก็เพราะพวกมันฆ่าสัตว์เลี้ยงของเขา กระต่ายชื่อเดซี่ทำให้มันเกิดแรงฮึดครับ เป็นความแค้น จนดูมกายสามารถปราบแอสแรกได้สำเร็จ แล้วก็ดึงเอาดวงใจแห่งอาเจนออกทำให้ทีร่ากลับสู่สภาพเดิม เพิ่มเติมคือนางรับรู้พลังของตนเองแล้วนำมาสู่เป้าหมายสุดท้ายของพวกเซนติเนลและดูมกายครับ คือการไปมิตินรก จัดการกับแอสแรกและแม่มดให้สิ้นซาก พวกกลุ่มเซนติเนลกับทีร่าเนี่ยอาสาเป็นตัวล่อให้ ส่วนดูมกายก็ลุยเดี่ยวฝ่าเข้าปราการไป จัดการกับปีศาจทั้งสอง โดยในตอนท้ายของ Dark Age มันก็ยังไม่วายทิ้งข้อมูลที่น่าสนใจให้เราเห็นครับ สิ่งแรกคือมาล็อก ลูกชายของวาเรนครับ ที่จะเป็นต้นตอการทรยศของตัววาเลนเอง ในภาค Eternal หลังจากมาล็อกตาย วาเลนก็ได้ทรยศในเซนติเนลครับทำข้อตกลงกับปีศาจหวังให้ฝ่ายนั้นชุบชีวิตลูกตัวเองขึ้นมา ปีศาจก็ชุบจริงนั่นแหละครับ แต่ไม่ได้กลับมาในฐานะมนุษย์ แต่มาเป็น Icon of Sin ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มันน่าสนใจคือ หลังจากจบเรื่องดูมกายก็ได้หายตัวไปครับ ราชาโนวิกบอกว่ามันจะดีกว่าถ้าปล่อยให้สเลเยอร์ทำในสิ่งที่ต้องการ ก่อนเราจะเห็นว่าตัวดูมกายเนี่ยเขานำยานของเมเกอร์กลับไปนรกครับ แล้วก็ลงไปต่อสู้กับปีศาจอีกรอบ อาจเป็น ดี แอล ซี ก็ได้ ทั้งหมดเป็นอันจบ The Dark Age อย่างที่เห็นถึงผมจะบอกไปว่า The Dark Age มันจะดำเนินอยู่ในช่วงเวลาที่หายไปก่อนภาค สองพันสิบหก ช่วงก่อนที่ดูมกายจะโดนผนึก แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเรียงต่อกันโดยตรงเลย แบบ Doom Classic ต่อ Doom The Dark Age และต่อ Doom สองพันสิบหก มันไม่ได้ต่อกันแบบนั้นครับ ตอนเริ่มของภาค Dark Age มันไม่ใช่ตอนที่ดูมกายไปถึงอาเจนเดนัว และตอนจบของมันก็ไม่ใช่ตอนที่ดูมกายโดนผนึกด้วย เรียกว่า Dark Age มันเป็นเสมือนกับส่วนกลางก็ได้ครับ ที่มันจะเปิดโอกาสให้ทาง id Software สามารถเล่าต่อได้ทั้งช่วงก่อนหน้าและช่วงหลัง ทำให้เราไม่ทราบจริงๆว่าสรุปแล้ว Dark Age มันอยู่ช่วงไหนกันแน่ แต่ถ้าอิงจากข้อมูลใน Eternal นะครับ ที่มันมีเรื่องเล่าในอดีตของตัว Doom Slayer อยู่ เราก็จะพอทราบว่า Dark Age มันจะเป็นช่วงหลังจากที่ Doom Guy เข้าร่วมกับ Sentinel ครับ และรับพลังจากเครื่อง Divinity Machine ทว่ามันก็ยังไม่ถึงตอนที่เขาได้รับดาบ Crucible และกลายเป็นตำนานของ Sentinel ดูจากท่าทีของราชาโนวิกนะครับ ตัวราชายังไม่ค่อยเชื่อใจ Doom Guy เท่าไหร่ มันก็คงเดาๆได้ว่า Dark Age มันน่าจะไม่นานหลังจากที่ตัว Doom Guy เข้าเครื่อง Divinity Machine อาจจะเข้าเสร็จปุ๊บ โดนควบคุมเลยด้วยซ้ำครับใดๆก็ตาม ไม่ว่า Dark Age มันจะอยู่ตรงไหนนะครับ แต่เราก็บอกได้ว่าการที่ทาง id Software ทำแบบนี้ มันก็ทำให้ Ancient Gods ไม่ใช่จุดจบของ Doom Slayer อีกต่อไปครับ เขาสามารถขยายไปทางไหนก็ได้ จะย้อนกลับไปช่วงที่ Doom Guy มาถึงอาเจเดนัวเลย เจาะจงคือตอบคำถามว่าเขามาที่ดาวดวงนี้ได้ยังไง หรือจะเล่าต่อจาก Dark Age เลยก็ได้ ให้เห็นว่า Doom Guy โดนผนึกได้อย่างไร เหมือนผมได้ยินอยู่ว่า Dark Age มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของไตรภาคยุคกลางครับ เป็น saga ใหม่ของตัว Doom Slayer เท่านั้นยังไม่พอ การเขียนเนื้อเรื่องแบบนี้ มันก็ไม่ได้จำกัดอยู่กับแค่ช่วงเวลาที่หายไประหว่างคลาสสิกแล้วก็ภาค reboot เท่านั้นครับ แต่มันอาจจะยาวไปถึงช่วงระหว่างปี สองพันสิบหก และ Eternal ได้เลย ตรงช่วงที่ตัว Doom Guy โดนซามูเอลเฮเดนทรยศส่งไปนอกอวกาศนะครับ ทาง id Software น่าจะเล่าต่อจากตรงนั้นได้อีก ให้เห็นว่า Doom Guy ไปได้ยาน Fortress of Doom มาได้ยังไง และถ้ายังไม่พอ อย่าลืมไปว่าใน The Dark Age มันก็มีการเปิดดินแดนใหม่ให้เรารู้จักด้วยครับ อย่าง Cosmic Realm ดินแดนเลิฟคราฟเทียน เอาจริงถ้าทางผู้พัฒนาต้องการ พวกเขาก็สามารถเล่นตรงนี้ได้เหมือนกันครับ ตัวเลือกมีเยอะมาก และจากที่ดูผลตอบรับของ Doom The Dark Age มันก็บอกได้เลยว่า อนาคตของแฟรนไชส์นี้สดใสมากๆ น่าจะมีให้เล่นต่อยาวๆแน่นอนครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของ Doom The Dark Age ครับ สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ